แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
มันจะเป็นเช่น
ผมดร.สุอนันต์วังสุนทร
ไร ก็จะไม่เสียใจ
ประธานองค์การสืบสวนการทุจริต
กับสิ่งที่เราได้ทำ
ภาพกิจกรรมที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นกิจกรรมที่ผมและทีมงาน
ฟ้าและดินไม่เห็น
ได้ลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูล
ไม่หวั่นไหว
จากวัดเขาสามยอด
ไม่ได้หวังให้ใคร
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะ
จดจำ
ปกป้องวัด
แม้ยากเย็นแค่ไหน
จากฝีมือ จากมือของกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำ
มารศาสนา ที่ พยายามจะยึดครองวัดแห่งนี้เพื่อใช้เป็น
แต่เราก็ยังภูมิใจ
สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าพุทธพาณิชย์
จะปิดทองหลัง
ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา
องค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
ลูกศิษย์ลูกหาและพระสงฆ์กับชีที่นี่ต้องอยู่ด้วยความผาดผวา
ไม่ว่าดีร้า
จนกลุ่มคนเหล่านี้คิดว่าตัวเองเนี่ย
ย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ได้ เป็นเจ้าของแล้ว
ถึงเวลาก็ต้องไป
จนวันนี้ องค์การสืบสวนการทุจริตและทีมงานได้เข้ามาปกป้องวัดแห่งนี้
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ในอนาคตอันใกล้นี้จะนำไปสู่การ
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด
เอาผู้กระทำผิด ที่เป็นข้าราชการ
แม้แต่ลมหายใจ
มาลงโทษตามกฎหมายเป็นลำดับต่อไป
ก็ยอม โลกยังไม่สิ้นหวัง
ขอบคุณมากครับ
ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย